อาร์ตครับโปร
เล็งหัวเลยเมื่อกี้ มีแรงหน่อย เออ อยากได้แต้มตีแต่เสื้อสีชมพู เปล่าตีใส่สีชมพูได้แต้มเลย เกมได้ไหมเหลือสี่เกมใช่ไหมที่หลัง เออมีนะ แต้มใครวะตัวน้ำเงินเนี่ยแข็งแรงแข็งแรง คือน้ำเงินแฟนใครพี่ แข็งแรง ผู้ชายน่าจะแข็งแรง เกี่ยวเลยเนี่ยผมของไม่ได้คนตีแบตเลย นี่ดิของของ เดี๋ยวมาเกมสุดท้ายนะ
ชน
จะไปไหวยังไง เต็มมาไหว จะไม่ไหวอ่ะ ไม่รู้ไม่อยาก ตาจะบอก ไม่เดี๋ยวกูตายป่ะก็ไหวกูถามว่าไม่ไหวเพราะอะไร
นี่เต็ม วางยากิฟชัด
เออสงสัยอยู่เหมือนกัน
สนามมันลื่นใช่ไหม
ๆครับ
กุ้งกีดังเวอร์
จริงเสียงลั่นอ่ะ
เหนื่อย ไม่พูดแล้ว
อันนี้คลิปใครของไอเจมเหรอ มึง
เปลี่ยนเสื้อก่อน
มึงเล่นเสร็จหรือยัง กูพักมันแล้วไง
อีโอเดี๋ยวก็ลืมแว่น
ลืมอยู่ เดินไม่อยู่แล้ว
ไอ้ไปส่งเปล่า
ไปแล้ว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 
นอกซ้อมเกมอยู่
วันนี้ทะลุมากเลย
อะไรคะ
เก้าเกม
นั่นไงชนะแล้ว
กูบอกว่ากูไม่ได้แม่ กูไปนั่งได้แต่กินอะไรเลือกกันเลยกูกินแค่ตัวกิน โต๊ะเกี้ยวปากแบบ กูเรียนสิบเอ้ยกูเรียนบ่ายโมง แต่กูต้องตื่นสิบเอ็ด สิบโมงห้าสิบแต่เรากูต้องแบบขึ้นห้าเพราะเรียนขึ้นหลังบ้านเพราะว่าเรียนถึงทุ่มครึ่ง นี่พรุ่งนี้เราก็ออกพรุ่งนี้เดินไปเรียน พรุ่งนี้จะไปเรียน ไม่ก็เราเลิกถึงบ่ายโมง เรียน นั่งกระปุก เฮงมาเฮง เจ๊อยากอยาก
ได้เนี่ยเขาไม่ตีอยู่นะ ไม่เอาเดี๋ยวมัน
ให้เขาไปตัด
มันออกกล้อง
เขาตัด
ไม่ทำกูสิ
เขาตัด
ทำไม่เป็น
เอสโมเป้า
มันไม่ติดมันไม่ติด อาจจะยังว่ะ
แบบแค่สะกิด มึงตัวแบบบอบบางเอง
ไม่ใจยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เดินกิเต้
ถ้าเป็นต้าที่จะจับแบบสว่าง
จับอะไร
ตัวไงล่ะ
แค่ตัวเหรอ
เออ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 เห็น เราไปละ
ทำไม
ไม่เอา
แพ็คคู่
วายคน
โอ้ยไม่ต้องอายแล้วล่ะ
ยืนเมื่อกี้ เอามันไม่ใช่คลิป อยากนั่งนั่งเต้น
อ๋อ
เอียวยืนเกะกะเอา
นี่เกมมันอยู่นี่ เกมมันดิ
มันเป็นสลวนเฮียอะไรวะ สี่พันหก อีสัตว์
เนี่ยคนคนแล้วเขาคนแล้วนี่ไงสองคนเนี่ย นี่ไงสองคน
เฮ้ย เอ็กซ์ล่า Shopee ห้าร้อยบาท เฮ้ย TikTok เฮ้ยไม่ใช่แปดร้อย
มันจะห้าร้อยอย่าง
จบแล้ว
หลับโอไม่ได้เลยไม่ตก แล้วตกชอบโกงไป
ต้องไปเรียนนะ หนังสืออะ
เรียนแบบ
<laughs> อาจจะไม่มีแล้วนะพี่เรียนแปดอะ
อืมเรียนทั้งคู่ได้
เอ้ย
เราสามารถ
ผมว่าอาจจะยังว่ะ
work hard play harder
อาจจะยัง
ก็
กูมีกิฟต์กลางสองอยู่ ล็อกกินอะไร
กินอะไร
ไปกินกับแม่นะ
ไอ้โซ่ แต่กูไม่กิน
แม่มึงอ่ะ
กูไม่แดกไอ้เหี้ยกูไปนั่งดู
อืมอืมกูขอเก็บก่อน
กูจะกินโปรตีน
โอ้ยกินตีนก่อนละกันมา
อยู่จัง
ไม่น้อยโอ้ยไม่น้อย
เลิกนอยมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ผ่านไอ้เหี้ย
คอยมากูได้คะแนนแล้วมึงยังไม่เครียดเลย
นอยห้านาทีก็พอแล้ว
อะไรพี่พี่บอกเท่ากัน
มึงหารสองมึงยังได้คะแนนเยอะกว่ากู
ใช่เหรอ
ไอ้ล้อบอกได้สิบสองสิบสิบสาม
เอาเท่ากัน เอาทำได้แค่พาร์ทการตนาแต่ไม่ได้เต็มด้วย
สิบสามพี่เยอะผมสิ
ไม่แต่คะแนนเก็บมันแค่ห้าเองไม่ใช่หรอ
เชื่อแต่มึงกลับมาแก้ไม่ได้หรอก
เต็มไปขอดูไหม ขอดูกัน
กู
ขอดูเป็นเพื่อนหน่อย
กูให้ไอ้เต้ขยับมึงเข้าไปนั่ง
อีเต็มจ้าเก็บของ อีดอก
เต็มไปขอดูคะแนนกัน
เรียบร้อยที่บอก เล่นไปเถอะ ทำไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยนี่ หน่อย
สองร้อยเก้าสิบร้อยห้าสิบ
เอาอีก
ขอเติมกัน เครียดแล้วก็เล่น TikTok เครียดแล้วก็เล่น อาร์ วี มันจะหายเครียดไหมล่ะ
อ่ะ
เล่นแล้วก็แพ้แพ้แพ้ อีแม็กเอ็นก้าปล่อยแอดแมนแล้วก็ปล่อยอันติมาสิ
ฮะ
อะไรนะ
ทำให้เลย
อะไรพี่
อีแม็กเอ็นก้าแน่จริงก็ปล่อยอันติมาสิ
เล่นนาวเล่นนาวีพี่เต้แล้วมันเครียดอ่ะพี่เต้ไม่ตั้งใจเล่นอ่ะ
ก็ไม่ชวนกูกับเต็มก็คือหน่อย
มึงนะโอ๊ตซับนี่หัวหวยอ้อยยังไม่ได้ปอกเต็มเลยกูดีนะที่พูดมาว่าเล่นแกก็ดึงไม่โดน
เอ้า
โอ้ยเล่นเกมก็คือไม่โดนเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะคะ
แล้วกูได้ เอ็ม เอ็ม วี พี แพ้เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าซับหัวหวย
น่ะโทรศัพท์อีก
ก็ดึงไม่โดนเลยจังหวะเขาเสียกันไปหมด
โดนหูปาก
ขอบคุณ
อะไรแค่ตีเช็ด
ยืนขึ้นมานิดนึง
เอาตีนคีบเอาตีนคีบ
มือเมื่อกี้
อ๋อ หัวนมกูเสีย กลิ่นหัวกูเสีย
ชมพูไหม
私のマンコはピンクです。
แปลว่าอะไร
สีของฉันมีสีชมพู
โอ้
แต่ถ้าเติมเดสกะจะแปลว่าสีของฉันมีสีชมพูไหมนี่
ทำไม แล้วเขาก็
เป็นเสียงโอ๊ต
เอา
เอา
เจอจะเปิดชีความ ลงน้ำตาล กินดึกลดน้ำหนัก
เอ๊ะโอ้ไม่มีแฟนค่ะสภาพ เร็วจะถ่ายนี่ก่อน ดีนะ
เคยจะหน่อยอะไรหลังเนี่ย โอ๊ยแข่งยังไม่ขึ้น สวัสดีครับ
เห็นมีเด็กสักคนเลย
แข่งยังไม่ขึ้น
เห็นมีเด็กสักคนเลย
หมดเสียแน่
สวัสดีครับ ไม่ต้องร้องไห้เราเลย
เป็นกูกูแดกเรา
แล้วตะกี้หนูหักลดหย่อนภาษีที่ไหนที่โอนไปตะกี้
ชั้นบนฮะน้องชั้นบน ชั้นบนดาดฟ้ามีนะครับ
ได้ค่ะ
ขอใบกำกับภาษีด้วยนะคะ
มีใบกำกับภาษีออกให้พวกหนูไหม
มีฮะ
ได้เลยค่ะ
อาจจะลดหย่อนได้ประมาณสองเท่า ไม่น่าสอง
คือแบบต้องยกร้อยช็อตแล้วไหมแบบเนี้ย
เอาสิเอาสิมึงนะกูไม่กิน
เฮ้ย
แต่เหมือนมันไปทาสิกนี่
ทำไมอ่ะ
ไปทับอีกได้ใจไปหมอด้วย
ทำไมคนเยอะจังอ่ะ คนเยอะไม่อยากไปแล้วนะ
แต่เยอะจริง
ดีกูจะไม่ต้องกราบตีนใคร
เนอะเกี่ยวอะไร กราบอยู่ดีค่ะยศไปค่ะ ไม่ต้องห่วง เฮ้ยอ๋อ
ไม่ต้องไปหรอกดีแล้วไม่ต้องไปหรอก
อ๋อเป็นห่วงไงพี่ แล้วมันขอดูเขาต้องไปบอกเขาว่าไงพี่ ต้องบอกเขาได้เลยเหรอ
ต้องทำเรื่องทำใบอะไร
ต้องทำไปด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อคือเดินไม่ได้เฉยไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ ต้องทำเอาใบไปยื่นให้เขามันมีใบอยู่ นี่อะไรของอีกีตาร์เนี่ยผิดหวังเสียใจหมดไฟอยากลาออก
ออกเลยออก
ลงโน้ต
ทำไมอ่ะ
มึงลองเลยกูจะรู้ไหมเล่า เอาแล้วพวกอีวิทวะอยู่ทรง
ไม่อยากไปแล้วอ่ะ
จะเจอปะ ไม่น่าหรอกแล้วไม่กลับ
มาต้องไปเป็นไต่เรือแล้วอ่ะพี่
ฮะ
เป็นอยู่แล้ว
ไต่เรือ <laughs>
แต่เรือคือคนที่แบบพายเรือเรือ แต่คือเรือ ก็ตลอด
โอ้โห
ใช่ใช่
เชียร์ดี
ใครใครใคร
ลงลงทุน
ไม่ใช่มึงหรอกมึงอ้วน
เออมึงรับลูกตบเรียนไม่ได้เลยแค่เรียนออกให้
แล้วทำไมไม่ดูแลลูกกูปล่อยให้ลูกกูไปติดคนอื่นได้ไง
ก็อันนั้นลูกผม
ติด
ดีนะลูกกูห้าวลูกกูตกลูกมันสนั่น
ตัวใหญ่ไม่เท่านะ
ลูกมึงตัวใหญ่จริง
ลงไปที
อะไร โอ้หนาว นั่งรถมาไกลมากนะนี่มาจากธรรมศาสตร์เนี่ย เออ
ทำ final มันง่ายป่ะพี่
ก็คุณยังผ่านมาได้
ไปไม่ได้
เว้ย
แต่พี่
อ๋อ
เสียงผู้หญิงที่ไหนเนี่ย
เชียร์
เสียงเหมือนแฟนต้าเลย
พี่กุ้งเหรอ
อาจจะยัง กีตาร์บอกแก่ไม่มีปาก
ไม่ทำเหมือนตูนไปแล้ว
ใช่จริง แล้ว
ตกแล้วครับ สีข้าง
ปิดกลับไปแล้ว
เอาเหรอ อ้าว
เสียงมันให้เลยก็จะเลย พรุ่งนี้ต้องกลับ ฉันเขียนชื่อ
มึงแล้วกูต้องไปนั่งทำงานต่อ แล้วมึงต้องไปขายของตอนเช้า
ไม่ไม่ไป มีแต่กูที่แบบ
พัดกลับแล้วเหรอลูก
วันนี้
กูไม่ได้ไปบินทั้งหมดนะฉันเลยบอกว่า กูขอพูดได้ไหมว่าไม่ชอบ
เขาพูดกับกลุ่มมึงหรือเขาพูดกับ ตัวเขาเอง พูดในกลุ่มแล้ว
เขาออกมาเล่าให้ฟัง ว่าชิวชิวแบบโดนเลยนะ ขอพูดได้ไหมว่าไม่ชอบ พูดได้เลยนะอาจารย์ฉันจะได้รู้ว่าฉันต้องไปตรงไหน
จริงนะของฉันนะเขาบอกว่าเลิศ แต่ว่าเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ไอเดียดูแบบหน้าแบบเขาบอกเขาได้ยินแล้วแบบอุ้ย โอ้โหกี่เกมเอง
กูยังตีไม่สนุกเลย
เพิ่งจะสองเกมเองมั้งเนี่ย
ไปไหนนะ
ไปไหนไปบิน นี่ไงไปบินจริงแอร์บัสเอสาม
ไม่นะตอนแรกกูหัวกูไปบินอ่ะกูนึกถึงบินของตอนเช้า ก็มันชอบมีคอนเทนต์ใน TikTok อ่ะ วันนี้ตื่นหกโมงสิบห้าโดนเรียกไปบิน แล้วก็เป็นพระอีหลอกไปบิณฑบาต
ไปเที่ยว
ว่าผู้หญิงจะไปบิณฑบาต อ้าวผู้หญิงใส่ฮิญาบ กูโดนไม่ได้ พี ดี พี เอ โดนอะไรวะดราม่า
สิบเกม อยากลา
อยากเล่นเดี๋ยวกูจับคนมาเล่นว่ะมาเล่นของแบบ
กันโดดเองเลย ฮะ
เตะพี่แม็ก ขอกินไอติมก่อน
จริงเหรอ
ได้ ไม่ไปไหน
อีมังกรมันไม่ยอมวิ่งเลย ตอนนี้
เรียบร้อย
ขามันหนักมาก
ไอ้ลูกนี่มันต้องตบอ่ะ มันไม่ตบ เล่นอยู่นั่นแหละว่าง
ว่างแต่ว่าง เออเออ
เออ โอ้ยโทรศัพท์
เอาเลย
แบต
วิ่งผิด
อ้าว
วิ่งผิด
ไม่อยากเล่น
พี่
ฮะอาจจะ
ใครอยู่หน้านะ
เดินไม่ไหวแล้ว
พี่อยู่หน้าอยู่แล้วพี่ต้องไปแล้ว
ไม่ผมจะมาฝั่งนี้ไง
ไม่
กลัวเขาโยนมาฝั่งนี้
มึงวิ่งเร็วไป
มันหลอด
เออ
เขายังไม่ทันนี่เลย
กลัวไม่ทันนะ ใจไปใจมายืนตรงใจมายืนตรงนี้แล้วเนี่ยใจมายืนตรงนี้แล้ว
ใจมาแล้ว
เอ้ย
ใจอยู่นี่นะ
ลูกไปนู่น
คือไม่ได้กะขึ้นหน้าเลย
ลืมอะไรหรือว่า
ไม่ไม่ต้องเข้ามาขอรอแล้วเพราะว่าคิดอยู่นู่นแล้ว
ลืมไม่ได้ว่ะไม่เคยลืมลืมไม่ได้
รอตรงกลางก็ได้
เศร้า สิ่งเศร้า
เบรกไม่ทันเลย
คิดบุ้งมาดิค่ะ
ขอบคุณมากพัดเดี๋ยว
เบรกหัวทิ่มเลย
มาพักเสร็จแล้วมาวอร์มนี่ดีกว่าครับเขาไม่เคยวิ่งต้องวอร์มวิ่ง
ผมวิ่งเลยโดนหลอก
ไม่ นั่นแหละ จะได้จะได้เตรียมตัว
วิ่งยังไงให้ทันเมื่อกี้เนี่ย
แป๊บนึงครับ
ได้
อ่า
อาร์ตแคนเตอร์